คุณเคยจินตนาการไหมว่ารถกระบะที่ไม่ใช่แค่แข็งแกร่ง แต่ยังเต็มไปด้วยฟีเจอร์ที่จะทำให้ทุกการขับขี่เป็นเหมือนการผจญภัย ตอนนี้ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก มาถึงแล้วแอลมันกำลังเป็นที่พูดถึงทั่วทุกมุมโลก ตั้งแต่สมรรถนะที่ทรงพลังไปจนถึงดีไซน์ที่สะกดทุกสายตา รถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะมันคือสัตว์ร้ายแห่งการลุยทุกเส้นทาง วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกเรื่องที่ทำให้ Navara สองพันยี่สิบหก เป็นสุดยอดรถกระบะออฟโรดอย่าพลาดเพราะคุณจะได้เห็นว่าทำไมทุกคนถึงพูดถึงมัน สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและโมเดิร์นนิสสันได้ออกแบบกระจังหน้าใหม่ให้ดูทรงพลังและหรูหรา ไฟหน้าเลดไม่เพียงแค่สวยแต่ยังให้แสงสว่างที่ชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่ เส้นสายตัวถังคมชัดและแอโรไดนามิก ล้ออัลลอยใหม่เพิ่มความโดดเด่นไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือบนเส้นทางลุยสูง พื้นใต้ท้องสูงและโป่งล้อที่แข็งแรงทำให้ชัดเจนว่ารถคันนี้พร้อมสำหรับทุกการผจญภัย แม้แค่จอดนิ่ง ๆ ก็ให้ความรู้สึกไม่หยุดยั้ง เมื่อเข้ามาในห้องโดยสาร Navara สองพันยี่สิบหก จะทำให้คุณประหลาดใจกับความหรูหรา ห้องโดยสารกว้างขวางมีวัสดุนุ่มและรายละเอียดสวยงาม เบาะนั่งออกแบบเพื่อความสบายเหมาะกับการเดินทางไกลระบบ Infotainment จอใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางที่ตอบสนองทันใจมีไฟ ambient ให้ความรู้สึกอบอุ่นและทันสมัย ฟีเจอร์ความปลอดภัยและความสะดวกสบายมีครบ ตั้งแต่ Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning จนถึง Blind Spot Monitoring ทำให้ทุกการขับขี่ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรง Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ทรงพลังที่ทั้งขับในเมืองและลุยเส้นทางออฟโรดได้สบาย เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบให้แรงบิดมหาศาล การลากจูงหรือบรรทุกของหนักก็ไม่ใช่ปัญหา ระบบช่วงล่างใหม่ของนิสสันทำให้การขับบนพื้นขรุขระอย่างนุ่มนวล ระบบ สี่คูณสี่ พร้อมโหมดเลือกพื้นผิวทำให้คุณลุยโคลนทรายหรือทางหินได้อย่างมือโปร ประสิทธิภาพออฟโรดคือจุดเด่นของ Navara สองพันยี่สิบหก โครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรง ระบบ Hill Descent Control และ Electronic Locking Rear Differential ทำให้คุณมั่นใจว่ารถไม่เพียงแต่ไปได้ แต่ครอบครองเส้นทางได้เต็มที่พื้นใต้ท้องสูงแผ่นกันกระแทก และยางที่แข็งแรงช่วยให้มั่นใจว่าเส้นทางที่ยากที่สุดก็ไม่ใช่ปัญหา ไม่ว่าคุณจะผจญภัยสุดสัปดาห์หรือเดินทางไกล รถคันนี้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยก้าวไปอีกขั้น นอกจากระบบ Infotainment ใหม่ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์จอดรถ ถุงลมนิรภัยหอลายจุด ฟีเจอร์ช่วยขับขี่อัจฉริยะอย่าง Adaptive Cruise Control Automatic Emergency Braking Lane Keeping Assist ทำให้คุณมั่นใจทุกการขับทั้งในเมืองและบนทางไกล ความใช้งานจริงก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้สมรรถนะ กระบะหลังกว้าง และแข็งแรงเหมาะทั้งงานออกทริปหรือผจญภัยประตูท้ายเปิดง่ายความจุสามารถบรรทุกของหนักจักรยานหรือแม้แต่ เอ ที วี ขนาดเล็กการจัดเก็บภายในห้องโดยสารก็ชาญฉลาดทำให้ทุกสิ่งเป็นระเบียบรถคันนี้ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่เป็นเพื่อนคู่ใจทั้งงานและเที่ยว เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux หรือ Ford Ranger Navara สองพันยี่สิบหก ยืนหยัดได้อย่างสมศักดิ์ศรีและมักจะทำได้ดีกว่าด้วยฟีเจอร์เทคโนโลยีที่ครบครัน ความสามารถออฟโรดที่เหนือกว่าและห้องโดยสารที่สะดวกสบายราคาเองก็สมเหตุสมผลกับสมรรถนะและความหรูหราที่ให้มาสำหรับใครที่มองหารถกระบะที่เชื่อถือได้สวยและทรงพลัง Navara สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ยากจะปฏิเสธ แน่นอนว่าไม่มีรถคันไหนสมบูรณ์แบบ ราคาสูงกว่าคู่แข่งบางรุ่น และอัตราการกินน้ำมันในเมืองอาจไม่ใช่จุดเด่น แต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และความสามารถออฟโรดข้อดีมีมากกว่าอย่างชัดเจนทำให้ Navara สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในตลาดรถกระบะ แล้ว Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คุ้มค่าหรือไม่ แน่นอนที่สุดจากความทรงพลังการออกแบบที่ดุดันห้องโดยสารที่ทันสมัยและสมรรถนะออฟโรดที่ยอดเยี่ยมรถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อสร้างความประทับใจ หากคุณเป็นแฟนรถกระบะชอบการผจญภัยหรือชื่นชอบเทคโนโลยี Navara สองพันยี่สิบหก คือรถที่คุณต้องไม่พลาด อย่าลืมติดตาม ซี เอ Car Review สำหรับรีวิวรถใหม่ๆ แบบเจาะลึกทุกฟีเจอร์ และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆ จากเรานะครับ และคอมเมนต์ด้านล่างเลย คุณอยากลองขับ Navara สองพันยี่สิบหก สักครั้งไหม เราอยากฟังความคิดเห็นของคุณ Visual Navara สองพันยี่สิบหก ขับเข้าสู่พระอาทิตย์ตก โลโก้ ซี เอ Car Review End Screen ซี ที เอ.